สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆคนเลยนะครับพบกันอีกครั้ง นะครับผมกับคลิปประจำวันที่สี่นะครับผม ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับมีอะไรบ้างนะครับผม มี power amp นะครับเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับที่จะไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ร้านทีเจคนมักซาวขอนแก่นรับซื้อเครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะขายนะครับติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์เลยนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับผมจะขายเครื่องเสียงก็ติดต่อเข้ามานะครับอ้าวเริ่มกันที่ ตู้สิบสองนิ้วนะครับผมเข้ามานะครับผมกับตู้สิบสองนิ้ว นะครับเป็นตู้สิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับไม้อัดแท้หูจับเหล็ก นะครับหูจับเหล็กไม้อัดแท้นะครับด้านในนะครับ ไปชมกันนะครับด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตู้เปล่านะครับผมเป็นตู้เปล่านะ อดอกสิบสองนะครับเป็นตู้เปล่าดอกสิบสองนิ้วนะครับใส่ แหลมตองแปดได้นะครับแล้วก็ใส่ปากแปดคูณแปดได้เลยนะครับอ่านี่ด้านด้านล่างเนาะนะครับเดี๋ยวผมกลับให้ชม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ นะครับมีเพจนะครับ อ่าสามารถเล่นสามทางได้เลยนะครับแยกกลางแหลมนะได้เลยนะครับผมมีเข้ามาอยู่สองใบ นะครับมีเข้ามาอยู่สองใบนะครับเผื่อว่ามี ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่นะครับ มีมีสองใบนะ นะครับมีสองใบนะครับผม นี่เลยนะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ นะครับ เปิดราคานะครับผมสำหรับตู้สิบสองนิ้วนะครับเปิดราคาอยู่ที่ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับมี network ให้ด้วยนะครับผมด้านในนะครับผม ข้างในก็จะมี network แถมให้นะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ นะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่ สนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับผมมีสองใบนะมีสองใบนะครับตู้เปล่าใบละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตู้เปล่าใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วก็ตู้ช่างอีทนะครับด้านหลังก็จะเป็นตู้อาจารย์อีทนะครับผมเป็นตู้ปากคอนโหลด พร้อมดอกนะครับผมเป็นดอกคานี้นะครับเป็นดอกคานี้นะครับพร้อมแหลมนะครับเปิดราคาอยู่ที่ใบละ สามพัน บาทนะครับใบละ สามพัน บาทเดี๋ยวดูรอบๆเลยนะครับดูรอบดูรวมนะครับใบละ สามพัน นะครับพร้อมใช้งานนะ นะครับพร้อมใช้งานเลยใบละ สามพัน บาท นะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับตั้งอยู่บ้านยูตำบลสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ตู้เสียงกลางนะครับใบละพันห้านะครับตู้เสียงกลางพร้อมใช้งานนะครับสิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีเหลืออยู่สองใบนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ มีดอก สิบแปด นิ้วนะครับ ดอก สิบแปด นิ้วนะใช้งานได้ปกติเลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับไม่เบียดนะนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับทั้งสองดอก นะครับทั้งสองดอกใช้งานได้ปกติเลยนะครับแต่ว่าคนละยี่ห้อนะนะครับตัวนี้จะเป็น อ่า ไอ เอ็ม เอฟ นะนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับผม นะมีอยู่สองดอกนะดอกละ หนึ่งพัน บาทนะ นะครับผมพร้อมใช้งานนะ นะครับพร้อมใช้งานนะดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับมีทั้งหมดอยู่สองดอก นะครับของถูกมาแล้วนะครับผมดอกละ หนึ่งพัน บาท นะครับดอกละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหม้อดึงไฟนะครับผมหนึ่งร้อยแอมป์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่มีหม้อดึงไฟใช้นะครับผมราคาประหยัดนะครับที่ร้านทีเจคนมักซาวด์ขอนแก่นเข้ามาใหม่ๆนะครับผมเป็น หม้อดึงไฟนะครับทองแดงทองแดงแท้นะครับผมทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ ทองแดงแท้นะครับเจริญสุขนะครับของเจริญสุขนะ นะครับด้านหลังก็จะมีปลั๊กให้ด้วยนะครับผมเป็น power ปลั๊กนะ นะครับให้ด้วยเลยนะครับผมเป็นไฟเข้าไฟออกนะ นะครับผมอ่าหนึ่งร้อยแอมป์นะนะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมหนึ่งร้อยแอมป์นะครับผม ใช้งานเวทีได้สบายๆเลยนะครับกับหนึ่งร้อยแอมป์นะครับหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ เปิดราคาอยู่ที่นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับทองแดงแท้นะครับรุ่นพิเศษนะครับผมรุ่นนี้ขายดีนะครับอ่ะหนึ่งร้อยแอมป์นะครับพันด้วยลวดทองแดงแท้นะครับผม ในราคา หกพันห้าร้อย นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทแล้วก็ฮอนนะครับอ่าฮอนนะผมจัดโปรเลยนะครับคลิปประจำวันที่อ่าสี่นะครับผมสี่ตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมเป็น ดอกนาโนวา เอส วี สองหนึ่ง นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับคู่นี้นะครับอ่าอ่าบอยขาดนะ นะครับบอยขาดนะครับอ่าบอยขาดนะครับอ่าลูกค้าไปเปลี่ยนบอยเองนะครับคู่ละพันเอาพันเดียวนะครับพันเดียวเท่านั้นนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับมีคู่เดียวนะครับคู่ละ หนึ่งพัน บาทตัวละห้าร้อยนะครับผมตัวละห้าร้อย นะครับไม่ต้องตัดสินใจให้ยุ่งยากเลยนะครับผมอ่าถูกแน่นอนนะครับกับร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับตัวละห้าร้อยนะครับเพียงตัวละห้าร้อยบาทนะครับคู่ละ หนึ่งพัน นะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับมี Power Amp Pro สี่เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ Power Amp แรงๆอีกหนึ่งค่ายหนึ่งท่านนะครับผมจากค่าย Pro Eurotech รุ่น Pro สี่เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ Pro สี่พันเก้าร้อย นั่นเองนะครับผมสามารถขับ สิบแปด นิ้ว Channel ละสี่ดอกสบาย นะครับสามารถขับ สิบแปด นิ้ว Channel ละสี่ดอกสบายๆเลย ยี่สิบเอ็ด นิ้ว Channel ละสองได้นะครับผมทดสอบมาแล้วนะครับสำหรับ Pro สี่ สี่พันเก้าร้อย นะครับรุ่น Pro สี่พันเก้าร้อย นะนะครับรุ่น Pro สี่เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับจากค่าย Pro Eurotech หน้าจอดิจิตอลนะครับหน้าจอดิจิตอลนะครับของเข้าที่ร้าน ที เจ คนมักซาวด์ขอนแก่นนะครับส่วนด้านในนะครับเป็นยังไงบ้างไปชมนะครับผม ส่วนด้านในก็จะเป็นสเปคนี้เลยนะครับผมข้างในแน่นๆนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับผมหม้อแปลงลูกใหญ่เลยนะครับหม้อแปลงทรงกลมลูกใหญ่นะครับคาปาลูกใหญ่นะครับให้มาอยู่ที่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองลูกกันเลยทีเดียวนะครับอ่าคาปาสิบสองลูกนะครับคาปาสิบสองลูกนะครับ ที อาร์ Transistor นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับด้านบนสิบสี่ตัวนะครับส่วนด้านล่างก็สิบสี่ตัวนะครับสิบสี่คู่ยี่สิบแปดตัวนะครับฝั่งละยี่สิบแปดตัวนะครับฝั่งละยี่สิบแปดตัวถือว่าแรงนะสองฝั่งนะครับผมอ่าฝั่งละยี่สิบแปดตัวนะครับสิบแปดนิ้ว channel ละ สามถึงสี่ ดอกกันเลยทีเดียวนะครับอ่าส่วนราคาประหยัดนะครับผมอ่าราคาประหยัดนะครับกับร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นไม่ถึงหมื่นนะครับเปิดราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับอ่า แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับ Pro Eurotech รุ่นอ่า Pro สี่เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับเปิดราคาอยู่ที่อ่าแท่นละ แปดพันเก้าร้อย นะครับผมเครื่องเดิมๆนะครับจากบริษัท Pro Eurotech นะครับหน้าจอดิจิตอลนะครับสิบแปดนิ้ว channel ละ สามถึงสี่ ดอกกันเลยทีเดียวนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับอ่ะมี power amp อ่าสำหรับเสียงกลางนะครับสิบห้านิ้ว นะครับผม channel ละสองดอกนะครับสิบห้านิ้ว channel ละสองดอกนะครับได้สบายๆเลยนะครับราคาประหยัดนะครับผมราคาประหยัดกับร้าน ที เจ คนมักซาวขอนแก่นนะครับเปิดราคาอยู่ที่แท่นละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเครื่องเดียวนะนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับราคาประหยัดนะครับสิบห้านิ้ว channel ละสองดอกนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้วก็ power amp ประกอบนะครับผมอ่าสิบแปดนิ้วนะครับ channel ละสองดอกนะครับเป็นอ่า power amp MOSFET นะครับเป็น power amp MOSFET นะครับอ่าเฟสจะเป็นสิบนะครับผม สิบ เอ็น สองสิบ นะครับผม สิบ เอ็น สองสิบ นะครับผม MOSFET นะครับฝั่งละสิบตัวนะครับฝั่งละสิบตัวฝั่งละห้าคู่นะครับเปิดราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับอ่าเปิดราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย สิบแปดนิ้ว channel ละสองดอกนะครับผมอ่าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยสิบแปดนิ้ว channel ละสองดอกนะครับสิบแปดนิ้ว channel ละสองดอกนะครับอ่าส่วน power amp นะครับเป็น power amp สิบห้านิ้วนะครับ channel ละสองดอกนะครับมีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะนะครับมีทั้งหมดอยู่สองแท่น นะครับแท่นล่างก็จะเป็น พี เอ แปดพัน นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะแท่นนี้นะครับผมสามารถขับ สิบแปด นิ้ว channel ละดอกนะครับ สิบห้า นิ้ว channel ละ สอง ดอกนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะ สองพันห้าร้อย บาท นะครับแท่นบนนะครับผมแท่นบนใน ราคานะครับผมแท่นบนในราคา สองพัน บาทนะ นะครับแท่นบน A Technic นะครับผม A Technic ในราคา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาท แล้วก็แท่นล่าง สองพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับ รีวิวเดี๋ยวรีวิวไอ้ Power Amp สี่ Channel อีกหนึ่งแท่นนะครับผมเข้ามาอีกหนึ่งแท่น นะครับเป็น Power Amp Microtech นะครับรุ่น เอ็ม ที สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับรุ่น สี่พันสี่ร้อย นั่นเองนะครับผมเป็น Power Amp ขับเสียงกลางนะครับสิบแปด นิ้ว Channel ละดอกได้นะครับผม Power Amp ขับเสียงกลางนะครับเปิดราคาอยู่ที่เอ้า หกพัน แปดร้อย บาทไปนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะนะครับสำหรับ Microtech สี่ Channel เอ็ม ที สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับรุ่น สี่พันสี่ร้อย นั่นเองนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับอ่า หกพัน หกพันห้าร้อย อ่าต้นทุน หกพันห้าร้อย ใช่ไหม อ่ะหก หก หกพัน หกพันเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับอ่ะจัดโปรไปเลยนะครับ หกพันเจ็ดร้อย นะครับกำไรนิดหน่อยนะครับผมอ่าสองร้อยนะครับขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็ มารานี่นะครับคอร์สมารานี่คอร์สมารานี่ติดจองนะแล้วก็คอร์ส ดี บี Mark นะครับเป็นคอร์สดิจิตอลนะครับผมจากค่าย ดี บี Mark รุ่น ดี พี สองหกบวกนะครับ ดี พี สองหกบวกนะครับเปิดราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับเปิดราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ไมค์นะไอ้ mix นะครับอ่า mix นะครับอ่า mix ใช้งานได้ปกติทุกช่องเลยนะครับเปิดราคาอยู่ที่อ่า หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ mix ตัวนี้นะครับผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ mix แอคเตอร์นะครับ mix แอคเตอร์นะครับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับอ่า อ่ะ Power Amp ขับเบสนะครับอีกหนึ่งแท่นนะครับผมจากค่าย เอ็น ที เอส นะครับ ซี เอ็กซ์ สี่พัน นะครับ ซี เอ็กซ์ สี่พัน นะครับจากค่าย เอ็น ที เอส เครื่องเดิมๆนะครับให้คาปามาแปดลูกนะครับแปดลูกแปดตัวนะครับทรานซิสเตอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสิบ สิบหกตัวแปดคู่นะครับฝั่งละแปดคู่นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่เป็น class H นะครับสิบแปดนิ้ว channel ละสามดอกลองมาแล้วนะครับผมสบายๆเลยนะครับเปิดราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับผมสำหรับ เอ็น ที เอส รุ่น ซี เอ็กซ์ สี่พัน เปิดราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับมีไมค์สวยๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีไมค์ใช้นะครับผม มีไมค์สวยๆนะครับเข้ามาหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับผมเป็นรุ่น เอ ดี ซี ดี นะครับจากค่าย Shure นะครับจากค่าย Shure นะครับเป็นไมค์ Shure นะครับเป็นไมค์ Shure นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับสภาพสวยๆเลยอ่าสี่เสานะครับผมย้ำนะครับเป็นสี่เสานะ นะครับสี่เสาหลังนะครับสี่เสาหลัง นะครับสี่เสาหลัง นี่เลยนะครับผม อ่านะครับลูกไมค์ก็อ่าจะประมาณนี้นะ นะครับลูกไมค์ก็จะประมาณนี้นะครับสภาพก็โอเคนะครับถือว่าสวยนะ นะครับถือว่าสวยนะครับหัวไมค์ก็จะเป็น เอส เค เอ็ม แปด นะครับจากค่าย Shure นะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับไมค์ Shure สัญญาณไกลเสียงดีนะครับจากค่าย Shure นะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับ สามพันเก้าร้อย บาท ไป สามพันห้าร้อย บาทนะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดที่ถูกอกถูกใจตัวไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผ่านเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก ห้า หก สี่ นะครับผมสำหรับคลิปประจำวันที่ สี่ ตุลาคมนี้นะครับเรียนแจ้งลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่จะขายเครื่องเสียงนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับไลน์ก็เบอร์นี้นะครับทักไลน์กันเข้ามาส่งรูปมานะครับผมหรือจะเข้ายกเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับตั้งอยู่บ้านยูตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ